ไปไวเด้อละคาบไปห้อประชุมแป๊บเดียวมาอีกแล้ว โอ้ยตุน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  กินกันก่อนให้อิ่มค่อยคาบไปอ่ะ มานะมานั่ง ไวบินแป๊บเดียว กี่รอบแล้วเนี่ย กี่รอบแล้วเนี่ย เอาให้หมดนะ ไม่เอาลิ้นดำกินหมดนะ ไปเยอะ สามเที่ยวแล้ว เอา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  แย่งมันทำไมอ่ะ ไปแล้ว ให้นกมันกินมั้งลูกแบ่งกัน ให้เอี้ยงมันกินมั้ง เอี้ยงมาเอาเอี้ยงมาเอา มา ไม่กลัวด้วย มา คาบเอาไปไว้ไหนกัน ฮะคาบไปไว้ไหนกันแป๊บเดียว จิกคำใหญ่ด้วยสิ น่ะ ไปแล้ว ติดปากไปแล้ว นี่ก็เดินอยู่นี่แหละไอ้นกมันกลัวเนี่ย ไอ้นกมันกลัวอะไรอะ นู่นก็นี่มันดิ อ่ะแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว นอนนี่เลย ใครก็จะเห็นน่ะมันนอนมุก เหยียบตุ้ม